เอาละครับส่งเบรกนะครับอย่างที่บอกแฟนๆนะครับใครที่อยากจะรับประทานอาหารนะครับนี่ก็เป็นร้านอาหารบึงพญาอาหาร อีสานซีฟู้ดนะฮะผมก็อ่านชื่อค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับก็ให้การสนับสนุนนะครับพวกข้าวกล่องน้ำดื่มทีมงานลูกหนังติดล้อในการเตะฟุตบอลการกุศลนะครับก็ไปเจอกับคุณอุ้มเลยนะครับแนะนำร้านอาหารนะครับแล้วก็ส่งเบรกไปเลยนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้านบึงพญานะคะ ร้านบึงพญาอีสานซีฟู้ดอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ระหว่างซอย 4 กับถึงซอย6/1ค่ะ มีทั้งบ่อปลาแล้วก็ริมน้ำ มีบรรยากาศจะเป็นแบบเหมือนท้องทุ่งนาค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ ถ้าเดินทางมาจากรามอินทรานะคะ ก็จะเข้าซอยคูบอนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมาจากแฟชั่นไอแลนด์ก็ตรงมานะคะ คือถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเลียบมอเตอร์เวย์ค่ะ เป็นถนนกาญจนาภิเษกเลียบมอเตอร์เวย์ ถ้าเข้าทางคูบอนรามอินทรากม.8 ก็คือขับตรงมาเลยสอนอคันนายาว แล้วก็เลยวัดคูบอนมาเลียบ คู่ขนานมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ ตั้งอยู่ซ้ายมือริมถนนค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ โดยรวมก็จะมีบ่อปลานะคะ สามารถนั่งตกปลาได้ แล้วก็จะมีบรรยากาศริมน้ำนะคะ บรรยากาศจะแบบค่อนข้างจะเป็นเหมือนทุ่งนา แล้วก็ที่สำคัญก็คือของเราจะติดอยู่กับทุ่งบางเขนนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้ของทางชาวบ้านชุมชนนะคะ ส่วนอาหารนะคะ อาหารก็จะเป็นพวกเมนูปลานะคะ หลักๆก็จะมีเมนูปลาแล้วก็เป็นมีทั้งอาหารอีสานแล้วก็ซีฟู้ดนะคะที่นี่จะเน้นเรื่องปลาแล้วก็พวกส้มตำเขาก็เด็ดนะคะ ส้มตำจะมีหลากหลายเมนู มีตำปูปลาร้าตำไทยตำผลไม้ ซึ่งน้ำปลาร้าเนี่ยจะเป็นสูตรของทางร้านเราเองนะคะ เราจะต้มเองเคี่ยวเอง อร่อยค่ะ รสชาติจะเข้มข้นค่ะ คือถ้ากรณีลูกค้าที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ และไม่สะดวกที่จะมานั่งทานที่ร้าน ทางร้านเราก็มีรับส่งให้ด้วยนะคะ โดยมีเพจของบึงพญาอีสานซีฟู้ดสามารถเข้าไปขอเบอร์โทรศัพท์ หรือสั่งอาหารได้ทางเพจของร้านบึงพญาอีสานซีฟู้ดได้ค่ะ ส่วนเบอร์ที่สามารถสั่งอาหารได้แล้วก็ติดต่อมาสำรองที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 092-892-6203 ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าท่านไหนที่มานั่งทานนะคะ แล้วมาเป็นลูกค้าของบึงพญาซึ่งมาจากทางทีมลูกหนังติดล้อของพี่ชาวลิตนะคะ ทางร้านบึงพญาลดเปอร์เซ็นต์ให้ 10% ค่ะ
ที่นี่บึงพญาซีฟู้ดอาหารเราที่แนะนำสด เราคัดวัตถุดิบสดสะอาดทุกวัน แล้วก็ผ่านจากเชฟที่เรามีประสบการณ์มาแล้ว ด้วยวัตถุ ที่ดีเราคัดมาอย่างดี ที่เมนูแรกที่จะแนะนำก็เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำใส แล้วก็กุ้ง แกงส้มกุ้งชะอม ไข่ทอด ส้มตำก็มีส้มตำกุ้งสดส้มตำปูม้ารสจัดแซ่บที่นี่อร่อย ทอดมันกุ้งแกงส้มชะอมกุ้งไม่ว่าส้มตำแล้วก็รสแซ่บ ตำปูม้าตำกุ้งสดตำไหลบัวเราคัดสรรด้วย วัตถุดิบ ที่มีคุณภาพสดทุกวันร้านอาหารบึงพระยาซีฟู้ดของเราเปิดบริการตั้งแต่ 11 โมงไปถึง 5 ทุ่มทุกวันบึงพระยาอีสานซีฟู้ดขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการของเราขอบคุณ